ไม่ว่าใครก็ตามที่เคยได้ลองเข้าไปเล่นการพนัน โดยเฉพาะพนันออนไลน์แล้วเนี่ยยากมากที่จะเลิก คุณเล่นได้ใช่ไหมคุณก็จะติดใจกับการได้เงินมาง่ายๆ คุณก็จะกลับไปเล่นมันอีกเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเสีย คุณก็จะหัวร้อน ก็จะอยากที่จะเอาคืน ทีนี้เนี่ยหน้ามืดตามัวแล้ว มีเท่าไหร่เนี่ยใส่ไปหมดเลย ถ้าหากว่าคุณเป็นหนึ่งในคนที่ติดอยู่ในวังวนเนี่ยเข้ามาแล้วออกไม่ได้ ผมมี สาม วิธีที่จะช่วยให้คุณเลิกได้ง่ายขึ้น หนึ่ง เข้าไปจอยพวกกลุ่มเลิกการพนันออนไลน์ครับ ถ้าคุณเข้าไปในกลุ่มนั้นนะ คุณจะเห็นแต่คนที่แบบว่าเสียใจที่มาติดการพนัน และเขาต้องการวิธีที่ว่าทำไงถึงจะเลิกได้นะครับ ถึงคุณเข้าไปจอยกลุ่มแล้วเนี่ย มันก็ยังยากอยู่ดีที่จะเลิกได้นะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี คุณจะมีเพื่อนที่มีอุดมการณ์เดียวกัน คืออยากจะเลิกการพนัน คุณจะเห็นเคสต่างๆ เขาเสียหายกันมากแค่ไหนนะครับ ถึงกับแฟนหอบลูกหนีไปอยู่ที่อื่น เพื่อนเลิกคบอย่างเงี้ย ติดหนี้ติดสินมากมาย แล้วถ้าเกิดว่าคุณเลื่อนไปดูแต่ละโพสต์นะ มันจะไม่เหมือนในพวกกลุ่มหุ้นอะไรพวกเนี้ยที่คนมาโพสต์โชว์กำไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นในกลุ่มการพนันเนี่ยแทบไม่มีใครมาโพสต์แบบโชว์กำไรจากการเล่นพนันเลย มีแต่คนที่เสียหายแล้วเขามาโพสต์เตือนใจคนอื่นนะครับว่าอย่าเข้ามาในวงการนี้ หรือไม่ก็คนที่เสียหายหลักแสนหลักล้าน เล่า story ของตัวเองว่าเขาเสียจากอะไรนะครับ เขาต้องการ solution ว่าทำยังไงที่จะเลิกได้ หรือคนที่มาโพสต์เพื่อที่ว่าสัญญากับตัวเองว่าเขาจะต้องเลิกให้ได้นะครับ สอง อย่าคิดเอาคืนจากการพนัน ไม่ว่าคุณจะเสียหายเท่าไหร่เนี่ยจุดที่ดีที่สุดที่จะเลิกเลยก็คือตอนนี้ ถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปเล่นแล้วคุณได้อยู่เนี่ยคุณจะได้จากมันจริงๆเนี่ยก็ต่อคุณเลิกเล่นไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเสียเนี่ยไม่ว่ามากหรือน้อยเท่าไหร่เนี่ยจุดที่ดีที่สุดก็คือ cut loss ไปเลย อย่าไปหวังที่จะไปเอาคืนกับมันนะครับ มีโอกาสสูงมากที่คุณจะจากหลักแสนเนี่ยคุณจะเสียหลักล้าน มันเป็นไปได้สูงมากเลยที่คุณจะกู้มาแอปเงินนอกระบบอะไรก็แล้วแต่ยืมเงินคนใกล้ตัว แล้วถ้าเกิดว่าคุณพลาดมาเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณกับคนใกล้ตัวเนี่ยมันจะพังยับเยินไปหมดเลย สาม นึกถึงคนที่คุณรักให้เยอะๆนะครับเขาเดือดร้อนมามากแค่ไหนแล้ว กับการที่คุณมาเล่นการพนัน หรือถ้าเขายังไม่เดือดร้อนตอนนี้ แล้วถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยคุณเสียกับการพนันเพิ่มเนี่ยพอชีวิตคุณแย่เนี่ยคนรอบข้างคุณน่ะแย่ไปด้วย การที่คุณถลำลึกไปกับการพนันออนไลน์เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มภาระเพิ่มความทุกข์ให้กับคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณ เท่าที่ผมไปอ่านในกลุ่มเลิกพนันออนไลน์เนี่ยหลายๆคนที่เขาเลิกได้เนี่ยเป็นเขาคิดถึงคนใกล้ตัวนะครับ เขาอับอายที่ชีวิตการเงินของเขาเนี่ยพังและเขาต้องไปเป็นภาระคนใกล้ตัวนะครับ ทั้งเพื่อนสนิททั้งคนรอบข้างเนี่ยหลายๆคนเนี่ยถึงกับเลิกคบไปเลยนะครับ ถ้าคุณอยากจะเลิกการพนันออนไลน์ให้ได้เนี่ยคุณต้องเอาความรักมาเป็นตัวนำคือคุณต้องคิดถึงคนที่คุณรักให้เยอะๆนะครับ การพูดเนี่ยมันง่าย แต่การจะเลิกจริงๆให้ได้เนี่ยมันไม่ง่ายขนาดนั้น เพราะว่าการพนันเนี่ยมันก็คือสิ่งเสพติดอย่างหนึ่ง แต่ถ้าคุณจิตใจเข้มแข็งพอ มีความต้องการที่จะเลิกมันมากพอเนี่ยผมรู้ว่าคุณจะทำได้